ครับวันนี้มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านหวังอี้มานะครับ
เสียงไม่ออกใหม่อะ
เสียงไม่ออกเสียงไม่ออก เสียงไม่ออก ให้เช็คก่อนได้ไหม เริ่มใหม่สวัสดีครับทุกท่านครับ เมื่อกี้มีการประชุมชั่วโมงกว่ากับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของ ประเทศจีนนะครับท่านหวังอี้ซึ่งท่านมาตั้งแต่เสาร์อาทิตย์แล้วเราก็มีการพูดคุยกันในหลายมิติ เมื่อวานนี้พวกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามีการเซ็นสัญญาระหว่างท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านปานปรี เกี่ยวกับเรื่องวีซ่าฟรีนะครับคือไม่ต้องมีการขอ วีซ่าในการไปมาทั้งสองประเทศ เริ่มต้นวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับก็เป็นการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศเป็นความ ไว้วางใจซึ่งกันและกันที่ทั้งสองประเทศมีให้กัน มิตรภาพที่มีต่อกันมานะครับ ซึ่งจะครบห้าสิบปีในปีหน้านี้ นะครับก็เป็นมิติที่ดีในการที่เราจะสนับสนุนเรื่องของการไปมาหาสู่ระหว่างสองประเทศแน่นอนครับผมว่าทุกท่านทราบอยู่แล้วเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่สำคัญ กับเศรษฐกิจประเทศไทยอย่างสูงนะครับก็มีการพูดคุยกัน นะครับท่านหวังอี้เองก็บอกว่าประเทศจีนเองก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย แล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวไทยไปด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ยืนยันว่าเราสนับสนุนการเดินทางไปมาของประชาชนของทั้งสองประเทศ ก็มีการบอกไปด้วยว่าเรื่องของการที่มีจำนวนเที่ยวบินที่ยังไม่กลับเข้ามาสู่ จำนวนปกติซึ่งก่อนโควิดก็สัปดาห์ล่าสุดเขา ไม่แน่ไม่แน่ใจเขาจะสอง สองพันไฟลท์ปัจจุบันก็เหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็จะมีการยกระดับการเดินทางของสองประเทศให้ไปมาหาสู่กันสะดวกสบายยิ่งขึ้นก็ ค่อนข้างมั่นใจครับว่าในอนาคตอันใกล้ค่อยๆไต่ขึ้นไปก็จะมีจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนซึ่งเข้ามาสูงขึ้นแล้วประเทศไทยเราเองก็จะได้ไปท่องเที่ยวประเทศจีนที่มีวัฒนธรรมดีงามมาด้วยนะครับก็เป็นผลดีกับทั้งสองประเทศนะครับ ประเทศไทยก็ยืนยันเจตนารมณ์ว่าเรา ให้การสนับสนุนการเป็นประเทศกลางที่ ประเทศสหรัฐและประเทศจีน ได้มีการพูดคุยกันในหลายมิติ นะครับแล้วก็ต่อไปในอนาคตก็ยินดีสนับสนุนให้มีการเจรจาในลักษณะนี้เกิดขึ้น ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเองก็บอกว่า ตอนที่จะมีการดำริว่าจะมีการพูดคุยกันก็บอกว่าให้เป็นในประเทศในในในเอเชียนะครับประเทศจีนก็เลยบอกเลยว่าเป็นประเทศไทย ก็บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ นะครับความที่เรามี มิตรไมตรีจิตที่ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดทำให้เขาเลือกประเทศไทยมานะครับก็ถือว่าเป็น เป็นจะถือว่าเป็นการประชุมประวัติศาสตร์ครั้งแรกๆก็ว่าได้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทย นะครับเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะครับก็มีการพูดคุยกันในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆไม่ใช่แค่รถ อี วี อย่างเดียว เรื่องของการไปมาหาสู่รถไฟความเร็วรถไฟความเร็วสูงที่จะมีขึ้นจากประเทศไทยผ่านหนองคายผ่านลาวแล้วเข้าไปที่ประเทศจีน ปัญหาเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าก็มีการพูดคุยกันจะให้คณะทำงานทั้งสองประเทศมาทำงานร่วมกันต่อนะครับรวมไปถึงการค้าขายทางด้านเกษตรกรรมด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าโคซึ่งประเทศจีนมีความต้องการเป็นอย่างมากแต่ว่าด่านกักกันตรวจตรวจเชื้อโรคอยู่ที่ลาวก็ทำให้การค้าระหว่างสองประเทศเป็นมีความ ไม่สะดวกเกิดขึ้นแล้วก็ขอร้องไปว่าอย่าให้มีการด่านกักกันและตรวจโรคนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ใช่ในแค่ประเทศลาวนะครับทางประเทศจีนก็ก็รับปากนะครับที่จะมีการ ทำการเกิดขึ้นเรื่องนี้นะครับแล้วก็ผมก็บอกว่า เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องเรื่องน่ายินดีถ้าเกิดท่านจำได้ว่าสวนสัตว์ที่เชียงใหม่ เคยมี มีแพนด้า นะครับซึ่งก็ตอนปัจจุบันนี้ก็ไม่มี บังเอิญจริงๆว่า สองสาม วันที่ผ่านมาผมไปดูใน Twitter ก็มีประเทศที่มีหมีแพนด้าอยู่กี่ตัวเนี่ยก็ไล่ลงมาหลายๆประเทศเลยประเทศไทยมีศูนย์ นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นสะท้อนกระจกสะท้อนที่ดีสำหรับ ความสัมพันธ์ทางด้านการทูตที่เรามีมาอย่างดีกับประเทศจีนตลอดห้าสิบปี นะครับก็เลยเรียนขอท่านไปท่านก็ยินดีให้การสนับสนุน นะครับเราก็จะมีหมีแพนด้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งมาอยู่ที่ สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ครับก็จบ แล้วก็แล้วก็ ปิดท้ายด้วย ปิดท้ายด้วยมีการเซ็นสัญญาการเรื่องการค้าทางด้านเกษตรกรรมนะครับกับท่านรัฐมนตรี ธรรมนัสกับทางท่านทูตจีนนะครับเมื่อไหร่ก็เร็วที่สุดครับก็ต้องมีการขั้นตอน นะครับ อ๋อแล้วก็มีเรื่องสุดท้ายครับคือเรื่องของ Land Bridge นะครับท่านเองก็เอ่ยขึ้นมาเองว่าทางทางจีนสนใจแต่ว่าต้องการข้อมูลเพิ่มไม่ใช่รัฐบาลจีนอย่างเดียวเอกชนจีนก็สนใจที่จะมีส่วนร่วม นะครับเพราะว่าเขาทราบดีอยู่ว่า หนึ่งในเหตุผลหลักเนี่ยที่เรา มีดำริขึ้นมาว่าควรจะมี Land Bridge เนี่ยก็เพราะว่าการลงทุนข้ามที่มาจากประเทศจีนเนี่ยในช่วงหลายๆปีหลังเนี่ยบริษัทใหญ่ๆในประเทศจีนมาลงทุนสร้างโรงงานผลิตสร้างสร้างโรงงานอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากในเมืองไทยแล้วก็ไม่ใช่แค่ จะมาเซิร์ฟแค่ความต้องการของคนในประเทศไทยอย่างเดียวจะใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการส่งออกแน่นอนครับเราต้องมีท่าเรือน้ำลึกเราต้องมี โครงการเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่าง Land Bridge เพื่อที่จะช่วย support ตรงนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเองก็จะเดินทางไปประเทศจีนเร็วๆวันนี้เพื่อจะมีการจัดทำโรดโชว์เกิดขึ้น นะครับ
เรื่องมูลค่าทางการค้าเนี่ยสองประเทศน่าจะเพิ่มเพิ่มขึ้นมากกี่สักกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ผมคาดเดาไม่ได้ครับแต่ว่าเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ที่เรา ที่เรามีความสัมพันธ์กันมาอย่างดีดีนานนะครับแล้วปีหน้าก็ชกห้าสิบปีด้วย ผมก็เรียนเชิญประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไปนะครับขอให้ท่านมาเยือนที่ประเทศจีนด้วยเอ้ยมาเชิญมาเยือนที่ประเทศไทยด้วย นะครับ
ท่านนายกคะการขับเคลื่อนรถไฟไทยจีนของเราอะค่ะในการขับเคลื่อนรถไฟไทยจีนนะคะ เราในส่วนของรัฐบาลไทยมี มีการตั้งเป้าหรือว่าดำเนินการยังไง
ครับก็มีก็มีแผนงานอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไว้ขอให้แผนงานทุกทั้งทั้งหมดออกมาเป็นรายละเอียดแล้วเดี๋ยวจะแถลงให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ไม่มีถามแสดงว่าตอบได้อย่างละเอียดแถลงข่าวได้อย่างละเอียด